เอาละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกมของ Miniworld นะครับแต่ Miniworld วันนี้นะครับเราจะเป็น Ben 10 กันนะทุกคนนะซึ่งครั้งนี้นะครับผม Miniworld Ben 10 ก็คือว่าเราจะสามารถแปลงร่างเป็นตัวละครใน Ben 10 ได้นะครับซึ่งตัวละครจะมีนี่ตัวที่แล้ววะเนี่ย
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ
ตัวอะไรเนี่ย
อุ๊ย
อุ้ย Big Wheel อะไรนะ big big เลยนะ
ไม่พี่มันเวบิ๊กพี่เวบิ๊ก
เวบิ๊ก
จิ๋วพี่จิ๋ว
เวบิ๊ก
เวมันนี่เวลสมอลเวลสมอล
<chuckles>
oh my god โอเคทุกคนก็คือตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะมีนาฬิกาที่เรียกว่านาฬิกาลุง Ben 10 นะฮะมาจะดูว่าเราสามารถแปลงร่างเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าการที่เรามีนาฬิกาลุงเบนได้นะครับเราต้องซื้อนะทุกคนนะซึ่งการซื้อก็ใช้60เหรียญ60ไข่นะครับก็ถือว่าแพงมากนะครับแต่ไม่เป็นไรใช้ไปเถอะอันนี้อะไร cannon อันนี้ cannonball cannonball ย่า
Cannonball เฮ้ย ๆ ๆ
อ้า
อ่า
เค cannonball
แปลงร่างไม่ได้
ตัว อะไรวะ
แปลงร่างคือเอานาฬิกาไปใส่ในตัวเว้ยเหมือนใส่ชุดเกราะกด B อย่างนั้นแหละ
อ่า
เฮ้ ทุกคนเป็นไงโอ้โห cannonball โคตรโกงอ่ะน้องๆนี่
เออ
คือเขาไม่ให้เราใส่เลยอะ
อะไรนะ
อะไรโอเคผมจะเปลี่ยนตัวให้ทุกคนดูก่อนนะครับพอเปลี่ยนตัวปั๊บตัวที่สองนะครับอันนี้จะเป็นตัวอะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไรวะไอ้เบนซ์ไอคิว
กูเลือก ตัวฟิกปะไอตัวผีอ่ะ
กด น่าจะ
Ghost Freak พี่ Ghost Freak
Ghost Freak Ghost Freak Ghost Freak นะครับผมก็จะเป็นตัวผีที่แบบว่าผีแบบน่ากลัวน่ากลัวใช่ป่ะ
โดนแดดไม่ได้ ใช่ ในเรื่องดูน่ากลัวมาก เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ไอตัวเขียวๆไอตัว
ไอตัวเขียวๆไอตัวที่มันพ่นเมือกอ่ะไอ
อะไรนะ
ที่มันถุยอ่ะถุยเสลดอ่ะทุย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 อ่ะผมจำไม่ได้แล้ว
<chuckles> อุ๊ย
อุ้ย
What the fuck อันนี้
<chuckles> เฮ้ย แต่ทำไม
โอเคแล้วนี่ตัวอะไรวะเบน
อ่า ตัวยี่อะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ตัวอะไรวะทุกคนแต่มันใช้ skill ไม่ได้ด้วยผมก็เลยไม่สามารถบอกได้แล้วมันเป็นแล้วประเด็นหลักคือมันเป็นภาษาจีนด้วยผมก็เลยไม่รู้ภาษามันแปลว่าอะไรอันนี้ตัวอะไร
ไอตัวที่มัน
ไอโค
เอโคเอโคเอโค
ข้างๆเบิร์ดอะ
ไอโค
อีโก้อีโก้
อัลติเมท
ร่าง Ultimate พี่
ultimate เหรอเอโคเอโคเอโค ultimate นะ
ใช่พี่
ใช่พี่
โอเคมึงดู ultimate เอโคเอโคแน่ โอ้ เวลบิ๊ก
เวล ของจริงอันเนี้ย
oh my god ผมว่ามันต้องหาทางเอาตัวรอดจากเวลบิ๊กแล้วล่ะได้เป็น
ทำไมเป็น อุ๊ยเวบิก
มองอะไรไม่เห็นเลย
เอาดิโดนก็ได้นี่ไง
จ้า
ว้าวเอ้ยคิวดู
โอ้ยทำไมเบบี้ขามันเตี้ยจัง
อะไรอะเนี่ย
เออว่ะเวลบิ๊กมึงดูขา อะไร เอาดิไปกินแบน โอ้ยมันโหดไปว่ะรับไม่ได้
เฮ้ย ของผมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้บินไม่ได้ด้วย
โอเคทุกคนผมต้องแปลงร่างเป็นตัวอื่นแล้วเอ้ยเอ็กซ์ลเลนเก้
เฮ้ย มันใช้ skill ได้อะ
ใช้ skill ได้แค่บางตัวบางตัวใช้ไม่ได้แบบตัวกลัวใช้
ไม่อยากได้อัลติเมทเจ็ตเลย
เอาที่เป็นเจ็ดเลยทุกคนดูนี่ดิไอ้อัพชาร์ตัวนั้นมาไอ้ตัวที่พ่น
ไอ้ตัวที่มันกินได้ทุกอย่างอะพี่ ยกเว้นของอร่อยอะ
อ๋อ ตัวเนี้ยอัพชาร์
อันนี้ไอ
อันนี้ฟิกชิวฟิกชิวร่าง
เออเป็นเฮ้ย
ultimate บิ๊กชิวป่ะดูเฮ้ยมึงต่อยกูเปล่ากูต่อยกูเปล่าไอคิวต่อยกูเปล่า
เฮ้ย ปล่อย โอ้โฮ อุ๊ย มัน ไอ้ เมื่อกี้มันปล่อยน้ำแข็งยังไงอะ ไอ้
ไม่รู้อะมันจะมีความสามารถพิเศษของมันอยู่อะเอ้ยต่อยกูเปล่าไอ้เบนมาต่อยกูดีกว่ามานี่ แค่ดู นี่
อัลติเมทเจนเลยอยู่ไหน
เอ้ยไอ้โก้นี่ไงนี่ป่ะไอ้ไม่ใช่ไอ้โก้ดิตัวนี้ตัวอะไรนะ
ไอ
ชื่ออะไรนะไอติมจิ๋วอ่ะ
อ่า Grey Matter Grey Matter อะไร
เออแ
อ๋อ
เออ
ต่มันจิ๋วแหละ
กูมีคนไปอ่ะ
ผมบอกเลยว่าตัวนี้วิ่งไวมากเลยโกงไปแล้วโอเคทุกคนมันก็จะมีตัวมานี้นะครับก็คือถามว่าตัวมันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอย่างไรนะอยู่ได้เออพอ
อืม
พอเล่นได้
อยู่ได้พอเล่นได้พอเล่นได้แต่ไม่ได้เยอะแต่ก็พอเล่นได้แหละโอเคตัวนี้เป็นผี Ghostface Cannonball อันนี้
อะไร โอเค เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกจะเป็น Humungousaur เวอร์ชัน Ultimate เปล่า
ตัวนี้คือตัวอะไรผมไม่รู้อ่ะทุกคนอันนี้เวลบิ๊กอันนี้
ครับชักเมื่อกี้
โอเคมัน
เนี่ยๆๆเมื่อกี้พี่ตัวเขียวๆอะมันเป็นเหมือน
ก็มีแค่นี้แหละ
Humungousaur ไอ้เวอร์ชัน Ultimate
ใช่เหรอ
มันจะเป็นตัวสีเขียวๆพี่เป็นไดโนเสาร์
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ขึ้นด้วยอ่ะ
เออว่ะฮิวมังกรซอใช่ใช่ตอนนี้ฮิวมังกรซอทุกคนเราก็เจอฮิวมังกรซอแล้วว่ะนี่ไงดูความสามารถฮิวมังกรซอนี่ก็คือไอ้ตัวที่เบนใช้มันคือฮิวมังกรซอเว้ยแต่ฮิวมังกรซอตัวเล็กจัง
เฮ้ย แต่ ตัวพี่เล็กมากเลยอะ
<laughs>
มึงฮิวมังกรซอจริงปะเนี่ยมึงอะไรกับฮิว
ตัวเท่ากับ
มังกรซอ
ตัวเท่ากับไอ้นี่เลย
เดี๋ยวไอ้คิวหันหลังคิวหันหลังคิวหันหลัง
แช่แข็ง โอ๊ย
อย่า
ใคร ไม่ใช่เว้ยไม่มาตัวอะไรเนี่ย
นี่มัน Human Big
นี่ไง
กูจะตายเลือดเหลือแฟนเรา
เอ้ยคิวลงพลังกันลงพลังกันคิวนี่นะ
พี่ กำจัดเหล่าร้าย
กำจัดเหล่าร้ายแล้วคิว
อย่า
เราเจอ
อ๋อวิวแก๊กพี่วิวแก๊ก
วิวแก๊กแล้วนี่นะ
ใส่
โอ้ย
เอ้ยต้องเปลี่ยนร่างแล้วเอาละไปเลยไอ้โคตีมัน
เปลี่ยนร่างก่อน
โอ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ก็คือมันเริ่มบั๊กแล้วเว้ยเนี่ยทุกคนดูก็คือการซื้อนะครับก็จะมี60ไข่นะครับผมแล้วก็มีการซื้ออย่างอื่นด้วยนะซึ่งแพงมากนะทุกคนนะโอ้เป็นเทนอะไรแพงจังเลยโอ้ยความสามารถพิเศษของแต่ละตัวนะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับผมซึ่งตัวที่ผมชอบที่สุดนะผมคิดว่าเอ็กเซลเลสว่ะแม่งตัวที่ตัวน่ารักมากเลยมันไม่เก่งอะแต่ว่ามันวิ่งไวอะมันเอาไม่หนีอย่างเดียวอะ
ตัวที่ผมว่าทำเหมือนที่สุดแล้ว
เออตัวที่แบบดูดีที่สุดแล้วอะตัวอื่นแบบดูอะไรก็ไม่รู้อะดูแบบโอ้เกินอะ
เวลาวิ่งมันใส่หน้ากากด้วยนะเวลา
เออใช่ก็คือตอนไม่ได้วิ่งคือมันไม่ใส่ใช่ป่ะ
ใช่ๆๆ
ตอนไม่วิ่งตอนเราอยู่เฉยๆมันจะไม่ใส่หน้ากากครับพอเราวิ่งมันก็จะเป็นตามในการ์ตูนเลยนะครับคือมันจะใส่หน้ากากนะทุกคนนะเนี่ยดูดิ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว <chuckles> อันนี้วิวก๊อก
ชอบตัวนี้สุดแล้ว วิบบิ๊ก
อะไรวะเบน
โอ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้ว
จะสู้กลัววะฮะ
โอ้ยโอ้โฮเฮ้ยอันนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ Baby ธรรมดาไม่ใช่เหรอมันเป็นเหมือนร่าง Ultimate อะ
ใช่เหรอ
อัลติเมท
ใช่
อัลติเมทมันวิ่งเป็นตัวใหญ่มากเลยนะ
เนี่ยๆๆก็สีมันจะเหมือนเวอร์ชันไอ้อันเก่าจะเป็นสีน้ำเงิน
อัลติเมทเวบิกมันสีอะไรอะ โอ
นี่่อะไรอะไรอะไร
มันจะเหมือนอุลตร้าแมนด้วยอะ
เออมันจะคล้ายๆมันจะคล้ายกันอะ
อ๋ออันนี้มันเป็นร่างเด็กนี่นะเป็น Webig ร่างเด็กที่มันได้มาจำได้
ทำไมขามันสั้นเลย
อะไรครับอะไรครับแต่
ประเด็นคือตัวมันไม่เท่ากันด้วยนะ
ตัว
ตรงเอวพี่อะพี่ท้องพี่ <chuckles>
มันแปลกๆว่ะโอ้ย มันจะดีเดี๋ยวก็ไม่ดีนะทุกคนนะโอเคก็สำหรับมินิเวิลด์ในรอบนี้ก็จบไปแค่นี้กันแล้วกันนะง่ายๆสั้นๆแต่เร้าใจทุกคนก็มารีวิว
เอ้า
mod Ben 10 ให้คนดูแล้วกันนะครับผมก็ไอเบนแปลงเวลบิ๊กดิก่อนจบเดี๋ยวพวกกูจะลุมมึงแล้วกันนะแปลงเวลบิ๊กแปลงเวลบิ๊กไอคิวลุมมันคิวพร้อมยัง
ได้พี่ไปพร้อมพี่
มึงแปลงเป็นตัวอะไร
ไป ผมเป็น Echo พี่
กูเป็นนี่กูเป็นไอ้นี่ไอตัวพ่อน้ำแข็งเอง
อ้าวแล้วทำไมมันไปโจมตีพี่วะ
โอ้โหโคตรแรงเลยทีเดียวแม่งกูมุดใต้ดินเลยอะ ไอ้โคนางโง่ไอ้พวกเนี้ย
เอ้ยหนีไปไหน
ชิง
เอาไม่หนีก็ได้
ชิงชิง
ตัวใหญ่เกิน
ชิงชิง
โอ้ยพี่ตายป่ะ
ชิงชิงนี่ไง
กำลังไปตีพี่อยู่มังกรซอ
ไอ้กูกำลังบินอยู่กูบินอยู่กูบินอยู่แป๊บนึงกูบินอยู่
เลื่อนรถบ้างไหมเนี่ย
นี่ ไง
เหลือ400แล้วมันเหลือตอนแรกมันเหลือ800
เฮ้ยพี่มันจะตาย
จะตายแล้ว
เอ้ยไอเบนซ์ไอคิวออกมาคิวออกมาคิวออกมาเดี๋ยวกูจัดการเองคิวกูมีวิธีจัดการเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวผมจะจัดการมันเองนะครับผมอยู่ไหนไอเบนซ์อยู่ไหน
เอาเลยพี่ พี่อยู่ข้างหน้าผมเลยพี่มันอุ้ยเป็นเวบี้ของจริงครับพี่
ไปเลยปืนปู่แม็กยิงมันปืนช่างประปา
จะตายแล้ว
มึงเจอช่างประปาแน่อะไร
ตายตาย
มีอะไรมีปัญหาช่างประปาเราอะดูคำสอนไหมนะคิวนะเดี๋ยวมีปัญหากับช่างประปามึงด้วย
เอือ
โอ้ย
มีปัญหากับช่างประปาเราอะเป็นไรกับช่างประปาอ้าว โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดชอบเลยกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับไป bye ทุกคนลาก่อนโชคดีมีชัยชัยเป็นฟาร์มวัวนะจ๊ะสำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ IG 12 tim 19นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage 12 TimeWeCCG นะครับผมและเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตาม2อันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ